ฉันหลงไหลฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่ใช่แค่ฟุตบอลหรอกนะ นักบอล ฉันก็หลง
คุณอาจจะยังสงสัยว่า ในเมื่อฉันก็ดู enjoy กับชีวิตแบบนี้ดีอยู่แล้ว ฉันยังจะต้องการอะไรอีกล่ะ
เจนน่า
ฮะ และนี่ก็คืองานแต่งของเพื่อนผู้หญิงคนสุดท้ายในกลุ่มของฉัน
กูมาคิดคิดดูแล้วนะ กูอยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วว่ะ
ใครล่ะ จะคิดว่าผู้หญิงที่พบเจอผู้ชายมามากหน้าหลายตาหลายทวีปเหมือนฉัน สุดท้ายจะมาเจอเทพบุตรคนที่ใช่ของหัวใจ ณ ตำบลเล็กๆ อย่างตะลุมพุก คุณเจิดเป็นสปอนเซอร์หลักของทีมตะลุมพุก เอฟ ซี ฉันก็เลยอยากขอมาสมัครตำแหน่งโค้ชค่ะ
สรุปที่มึงจะมาเป็นโค้ชทีมฟุตบอลเนี่ยก็เพราะผู้ชาย
เตะบอลได้อะก็ไม่ใช่ว่าเป็นโค้ชที่ดีได้นะ
งั้นมาวัดกันปะล่ะว่าฉันจะเป็นโค้ชได้ไหม
และนี่เป็นอะไร
ก็ใหญ่ป้าโค้ชนั่นดิอาซ้อมพวกผมโหดเกินมนุษย์อะ
อยากได้แชมป์มันก็ต้องซ้อมหนักสิ
ยากหน่อยนะ พอดีว่าเรามันคนละชั้นกัน เกมเนี้ยฉันจะต้องชนะ
นี่ทำไมมาให้กูแต่งตัวแมนขนาดนี้ฮะ
เมมสาวเอาไว้ก่อน แค่กูเป็นผู้หญิงแล้วมาเป็นโค้ชที่เนี่ย คนแถวนี้เขายังมีคำถามเลย
นี่มึงทำทีมฟุตบอลหรือเปิดโมเดลลิ่งวะจบ
ผมถามอาจริงๆนะอาดูไม่ออกเหรอว่ายายป้านั่นทำทุกอย่างอะก็เพราะว่าจะจีบอา
จีบเจออะไรกัน
ถามจริง
แค่ฉันชอบอานายเนี่ยนะ มันผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาผิด
เพราะผู้หญิงอย่างคุณ ไม่ควรมาเฉียดใกล้ชีวิตอาผมอีก
Yeah, what are you gonna try when we get high Bang bang take it to the next level Call on lady call on lady อ่ะมันจะไปได้ไกลแค่ไหนกัน Yo This is the calling inside and let me go away แค่ได้ลองแค่ได้ลุยแค่เอาไปทำตามฝันสักครั้งอยากให้เธอเข้าใจ สิ่งที่มันอยู่ข้างใน
ไหน ฮีโร่ของเรา
เรียกร้องให้ลองฝันให้ฉันมุ่งไป จะร้ายจะดีที่อยาก
heart rate พุ่งสูงขนาดเนี้ยนายกำลังชอบฉันใช่ไหม
นี่นายชอบโค้ชเหรอ บ้า
พวกเขาจะสูงสักเท่าไหร ก็ต้องลองให้รู้กันไป
หน้านายเนี่ยก็เหมือนอานายเหมือนกันนะ
กูว่ากูชอบอีป้าจริงๆว่ะ
ฉันก็ไม่กลัว
หายไวๆนะจ๊ะไอ้เต้า